ยอม แค่ให้ฉันได้เป็นของเธอ แค่นั้นฉันพร้อม ไม่มีเธอเมื่อไร หัวใจฉันคงต้องตรอม จากคนที่ไม่เคยต้องยอมแพ้ใคร ให้เธอคนเดียวที่ฉันรัก
เอาละครับ
นี่
เมื่อกี้เมื่อกี้เราได้พูดคุยกับทีมงานได้พูดถึงเรื่องเพลงนี้นะครับผมใช่เพราะเมื่อกี้เสียงดังกันมากถึงเรื่องของเพลงของตายนั่นเอง
จริงเหรอ เออ
ว่าแหล่งที่มาน่าจะมาจากตรงไหนอะไรยังไง
ใช่คือถึงกับหลายคนเนี่ยถามเลยว่าเพลงของตายเนี่ยมาจากรัชกาลที่เท่าไหร่
เออ
คือบอกไม่เกี่ยวหรอกเพราะคือหลายคนเนี่ยนะครับคือฟังเพลงนี้ได้ฟังตัวอย่างตัวอย่างเนี่ยปล่อยออกมาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็พอได้ฟังรู้สึกว่ามันอินมากแล้วก็อยากที่จะฟังเพลงเต็มๆนะครับเพลงนี้เนี่ยของตายเนี่ยนะครับเป็นเพลงของพี่อ๊อฟปองศักดิ์
ถูกต้องครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันที่เขาจะปล่อยนะครับตามคลื่นวิทยุทั่วประเทศนะครับวันนี้พี่อ๊อฟเขาก็ตระเวตะเวนนะครับผมก็ไปสัมภาษณ์ตามคลื่นต่างๆ
บ้า
แล้วก็วันนี้เนี่ยก็เลยเรียกเขามาไม่ได้
ใช่นะฮะ
แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการที่คนที่มาพูดถึงเพลงนี้เนี่ยใครจะพูดได้ดีที่สุดใช่ไหมก็คงเป็นตัวผมเองนะผมก็เลยพูดถึงเพลงนี้แล้วกัน
ไม่ไม่ไม่ใช่แกแกมีหน้าที่มาเล่าต่อ
อะไร อ๋อโอเค
พี่รู้ว่าพี่อ๊อฟปองศักดิ์มาไม่ได้แต่ยุคนี้มันเป็นยุคของการสื่อสารผ่านไลฟ์เสียงแล้ว
อ่าอ่า
เราก็เลยโทรนะครับ phone in นะฮะพูดคุยกันเพราะอยากว่าอยากรู้ว่าเนื้อหาเป็นไงก่อนอื่นสวัสดีครับพี่อ๊อฟปองศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไหว้หมาด้วยครับ
ว่าอะไรนะ อ๋อว่าไหว้พระไหว้พระไหว้พระครับพี่อ๊อฟครับ
พี่ออฟ
อ๋อไหว้พระเถอะครับ
วันนี้ตอนนี้พี่ออฟอยู่กับ
สวัสดีสวัสดีชอนสวัสดีเลโอครับ
อ่าอยู่กับเลโอกับชอนใน
สวัสดีครับ
BangRoom นะครับวันนี้อยากจะพูดคุยถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดรู้ว่าพี่ออฟเนี่ยอาจจะพูดคุยประมาณนึงแล้วแ
ใช่
เออ
ต่อยากให้อัปเดตให้กับชาว BangRoom หน่อยว่าเนื้อหาของเพลงนี้ที่บอกว่าของตายเนี่ยมันคืออะไรครับ
เออเพลงนี้เนี่ยมันมันเป็นเพลงของคนที่มีความรักที่เอ่อต้องทนนะครับแล้วก็ยอมที่จะทนเป็นตัวสำรองยอมที่จะทนเป็นของตายยอมที่จะทนถูกถูกคนที่เรารักแบบเอ่อทำร้ายจิตใจอ่ะ แต่ว่ายอมแบบมีความสุขนะ
อ๋อคือยอมแบบเขาเรียก
คือต่อให้ ต่อให้เขาทำอะไรยังไงก็ได้เราเราเรายอมอ่ะ
จำยอม อ๋อ
เออ
เออ
ก็คือยอมเพื่ออย่างน้อยๆได้อยู่ใกล้เขาได้อยู่กับเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ได้อยู่ใกล้กับคนที่เรารักอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วก็อย่างเพลงนี้เนี่ยก็คือเป็นพี่หมูมูซูรับหน้าที่มาแต่งให้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ก็คือเขาแต่งหน้าให้พี่ออฟยังไงบ้างครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่งเพลง
เออก็แต่งเป็นสโมกี้จุ้ย
<laughs> คือมีการมีการแต่งเพลงให้คือไปดึงตัวพี่หมูมาได้ยังไงครับพี่ออฟ
ดึงตัวมาได้ยังไงล่ะครับก็จริงๆแล้วคือเราเราเออเรามีการคุยกันครับกับทางกับทางทีมงานอย่างเงี้ยครับว่าเราอยากจะได้เอ่ออัลบั้มเนี้ยคือตัวพี่อ๊อฟอยากจะได้แบบอะไรที่มันหลากหลายมีความแบบมีความวาไรตี้มีความแบบมีความเปลี่ยนแปลงมีความแปลกใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยครับก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะเราลองเราลองแบบเราลองเอ๊ะหาคนแต่งเพลงใหม่ๆไหมหรือว่าหาคนแต่งเพลงที่แบบเอ่อ น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่อ๊อฟไม่เคยร้องอะไรเงี้ย
ครับ แสดงว่านี่เป็นเพลงแรกเลยครับ
ก็เลยมาคุยกันว่าเป็นพี่หมู
อืมก็คือเลยได้
อืม
ได้พี่หมูมาซึ่งเป็นการทำงานครั้งแรกด้วยนะฮะ
ใช่ครั้งแรกครับก็ก็ก็ดีครับเราก็สนุกมากเพราะว่าพี่หมูเขาเป็นคนเต็มที่มากกับทุกครั้งที่แบบเวลาไปห้องอัดกันอะไรเงี้ยครับหกชั่วโมงในการอยู่ในห้องอัด
ครับผม
อ๋อพี่ออฟงั้นถามหน่อยละกันเพลงของตายเนี่ยขึ้นชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเป็นมาก่อน
ครับ
แรงบันดาลใจของพี่เนี่ยมาจากเรื่องจริง
ครับ
based on true story หรือว่าคิดมาเองครับ
ก็จริงๆแล้วมันก็มีมันมีบางส่วนครับที่มันเป็นเรื่องจริงแต่ว่าเอ่อส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องที่แบบเกิดจากคนอื่นบ้างเอ่อคุยกันแล้วก็แบบว่าเราเอา topic ตรงนี้มาคุยมาคุยกันมามาลองมาลองนำเสนอให้กับคน
เออ
คนฟัง
ครับ
คนดูได้ได้เห็นได้รู้กันอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่แบบพูดถึงเรื่องของความรักที่ก็น่าจะเคยผ่านกันมาบ้างแล้วแหละว่า
ครับผม เออแล้วพี่ออฟพูดแล้วก็รู้สึกว่าอินเหมือนกันนะเออแล้วอย่างตอนที่
เออเออ
เอาแน่นอนนี่น้ำตาลื้นเลยนะเนี่ย
อยาก เอออยากรู้ว่าตอนที่พี่หมูเขาเขาเขียนเนื้ออะไรมาเนี่ยเราเห็นเนื้อครั้งแรกเรารู้สึกไงบ้างครับ
ชอบ คือชอบชอบชอบตรงที่ว่ามันมีทั้งเริ่มมันมันมีคำถามให้กับตัวเองแล้วมันมีคำตอบให้กับตัวเองในตัว
เออเสียงหาย
เอออะไรนะเมื่อกี้พี่ออฟบอกซื้อผักกาดเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮัลโหลครับพี่ออฟ
อะไรนะ
ได้ยินไหมฮะ
จ๋าได้ยินครับ
อ่า
เออ
อ่ามาแล้วมาแล้ว
รบกวนพูดใหม่ทั้งหมดเลยได้ไหมครับเพราะว่าไม่ได้ยินเลย
ตั้งแต่ต้นนะครับ
อ๋อเอ่อเอ่อเอ่อ ได้ครับสวัสดีครับผมว่าปองศักดิ์ครับสวัสดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลโอสวัสดีพร
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปไม่ถูกเลยอ่ะ
คำถามที่บอกว่าเห็นเนื้อเนื้อครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
เออ
อ๋อเห็นเนื้อครั้งแรกก็ก็ชอบเลยครับเพราะว่ามันเพลงเนี้ยพออ่านปุ๊บแล้วเราแล้วเราแบบแล้วเรารู้สึกว่ามันมันมีคำถามแล้วก็มันมีคำตอบให้กับตัวเอง
อ๋อ
คือตอนแรกเหมือนถามว่าตัวเองเหมือนคนเข้มแข็งว่าฉันจำเป็นต้องเชื่อเธอเหรอ ถูกป่ะ
อ่า
ครับ
เออแล้วพอแล้วพอแบบสุดท้ายแล้วคือ เชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่สุดท้ายก็ยอมอ่ะ
เออ
อ๋อ
เออ
โหมันเจ็บนะเออ
เออ นะ คือ
เจ็บ
พี่พี่ออฟครับคือพอพอเมื่อกี้เนี่ยมีโอกาสฟังแบบเต็มๆมาแล้วเรารู้สึกว่าวิธีการร้องเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างจะแตกต่างมาจากเดิมเยอะมีส่วนร่วมในการดีไซน์การร้องเยอะไหมครับกับเพลงนี้อะฮะ
ใช่ ก็ก็โชคดีครับตรงที่ว่าทุกครั้งที่เวลาเราเวลาแบบเวลาพี่อ๊อฟทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะให้เขาจะเปิดโอกาสให้พี่อ๊อฟแบบได้แสดงความคิดเห็นได้ได้แสดงแบบแสดงสิ่งที่ตัวเอง อ่าทำการบ้านมาแบบเต็มที่อะครับผมเขาก็เราก็เพลงเนี้ยมันเป็นเหมือนการดีไซน์ของเราเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการช่วยกันของของของพี่กับพี่พี่หมูอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
ครับ
ครับ
คอยดูว่าให้มันอยู่ตรงกลางแล้วมันเข้ากับอารมณ์ของเพลงมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ครับครับครับผมอ่ะโอเคฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยเราเคยฟังตัวอย่างตอนต้นอยากได้ฟังกันแบบสดๆทางโทรศัพท์พี่อ๊อฟช่วยร้องสักท่อนหนึ่งให้พวกเราได้ฟังได้ไหมครับผม
ดูก็รู้ว่าเธอนั้นร้ายกาจแต่ฉันก็กลัวว่าใจจะขาด ใช่นี้เขาไหม
โอเค
อ๋อได้ได้ได้
อ๋อ โอ้เราก็รู้ว่าเอ๊ะท่อนต่อไปจะเป็นยัง
เยี่ยมเยี่ยม
เอาอย่างนี้
ไงอ๋อ
อ่า
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะฟังเต็มๆอ่ะเชิญไปออกในรายการ
ครับ
อ๋อ
เออเดี๋ยวจะร้องในรายการสดๆเลย
อ๋อได้ได้ได้
เมื่อไหร่ว่างล่ะพี่ออฟพี่ออฟนัดนัดคิวเลยได้ไหมอ่ะ
ได้เลยได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่าย เอ็ม วี วันที่เจ็ดเนี้ยวันที่เจ็ดมีนาเนี้ยแล้วเดี๋ยวพอ
อ๋อ
เอ็ม วี จะออนนะเดี๋ยวจะไปร้องในรายการแล้วก็ช่วยเปิด เอ็ม วี ให้ด้วยนะ
อ๋อโอเคได้เลยจัดไป
อ๋อ
เออ
อืม
อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ออฟฝากผลงานให้แฟนๆชาว BangRoom ได้ติดตามกันหน่อยครับเชิญเลย
ครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าขายของก่อนนะครับตอนนี้ <laughs> ก็สามารถดาวน์โหลดได้ครับตอนนี้เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วนะฮะแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทาง iTunes ด้วยนะครับผมก็ก็เป็นอีกหนึ่ง
นะ
เสียงหาย
ช่องทางที่ง่ายมากแล้วก็สามารถ worldwide
นะฮะ
คนที่อยู่เมืองนอกคนที่อยู่ต่างประเทศที่ไม่ได้อยู่เมืองไทยก็สามารถดาวน์โหลดได้นี
นั่นก็คือ อืม่ ครับผมนะอ่ะยังไงก็อย่าลืมดาวน์โหลดเพลงของพี่ออฟแล้วกันนะฮะโอกาสหน้าฟ้าใหม่อยากจะเชิญมาร้องสดๆใน BangRoom แล้วกันนะฮะพี่ออฟครับ
ได้เลยยินดีมากครับ
ครับผมบ๊ายบายนะ
โอเคครับยังไงขอบคุณมากครับพี่อ๊อฟปองศักดิ์ครับสวัสดีคร
ขอบคุณมากเลยโอกับชอนครับขอบคุณครับ
ับ บ๊ายบาย
นะก็ยังตามอินสตาแกรมอยู่เห็นบอกว่าช่วงเช้าช่วงบ่ายไปทำพิธีกรรมทางความเชื่อเหมือนบวงสรวงอะไรมาด้วยนะ
จริงเหรอเพื่อให้เพลงนี้ดังแต่ว่าผมว่าเพลงนี้ดังแน่นอนเพราะว่าในอินสตาแกรมเนี่ยผมนั่งดูนะครับเหล่าดีเจจาก
อ๋อ
A-Time หรือใครก็แล้วแต่เนี่ยจะอัพเลยว่าของตายแล้วคือพอเราเห็นปุ๊บเราอ่ะอยากจะติดตามเราก็ต้องรีบไปหาใน YouTube แล้วก็ไปฟัง
ใช่ภาพจะเป็นภาพขาวดำเขาบอกว่าขึ้นชื่อว่าทุกคนต้องเคยเป็นของตายของใครมาก่อน
ถูกต้องแล้วแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ยอมทนเป็นของตายเพื่อให้อยู่ใกล้กับคนที่เรารักอ่ะผมว่าคนที่เคยเจ็บแบบนี้ลองฟังเพลงนี้โดนแน่นอนนะครับ
อ่า